เด็ด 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 เหรียญจากพัทลุง เอฟ ซี ส่งมาขาย เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ ยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะพบกันวันนี้เป็นการอัปโหลดคลิปวิดีโอ ป.ปลามาเป็นกล่องรับซื้อเหรียญทาง ด้านหลังบ้าน YouTube นะฮะ เอฟ ซี เนาะอืมก็ ยังไงดีเดี๋ยวป.ปลาเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปดีกว่านะฮะคลิปวิดีโอจะได้ไม่ยาวจนเกินไปก็เท่าที่ทราบมาฮะเด็ดเด็ดเด็ด เหรียญเด็ดเด็ดฮะส่งกล่องนี้ก็รู้สึกว่าจะมาจากอำเภออ๋ออำเภอเขาชัยสนใช่ไหมเอ่ยจากจังหวัดพัทลุงนะส่งถึงป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณประมาณนี้แหละ เอฟ ซี โอเคเนาะเดี๋ยวป.ปลาจะขออนุญาตเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปดีกว่านะฮะเพราะป.ปลาไม่อยากให้คลิปยาวจนเกินไป เอฟ ซี ก็อยากจะดูเหรียญด้วยใช่ไหมว่าเหรียญส่งมาเนี่ยเป็นเหรียญที่ขายได้จริงไหมขายได้ทั้งหมดไหมนะฮะก็ต้องมาดูกัน เอฟ ซี ต้องคอยติดตามคลิปวิดีโอช่องของป.ปลาด้วยนะฮะนะฮะ ก็ถ้าอยากติดตามคลิปวิดีโอตลอดตลอดเนี่ย เอฟ ซี นะก็ เอฟ ซี ต้องกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะฮะ กดไลค์กดแชร์หลักๆก็กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมดไว้นะกดติดตามช่องของป.ปลาไว้นะ จะได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทางด้านช่องของป.ปลาโอเคเนาะมาดูซิว่าเหรียญพัทลุงนั้น มีเหรียญอะไรกันบ้างนะฮะ เออป.ปลาจะขออนุญาตเปิดกล่องเปิดห่อเหรียญกันไปด้วยนะฮะ เอฟ ซี เนาะมาฮะเปิดมาได้ชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูชั้นที่สอง เปิดกล่องดูเหรียญเปิดกล่องมองเหรียญกันซื้อจริงๆ เอฟ ซี ฮะหากเหรียญของท่านนั้นตรงตามที่ช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะ เอฟ ซี การอัปโหลดคลิปวิดีโอทางด้านหลังบ้าน YouTube นะฮะป.ปลาไม่ได้ขึ้นรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อไว้ที่ทางด้านใต้คลิปนะฮะก็อ่ะ ตรงนี้เลยนะฮะใครมีสมุดปากกาก็เตรียมจดไว้ เอฟ ซี ฮะ ก่อนที่ท่านจะส่งเหรียญขายช่องของป.ปลาใช่ไหมเออท่านก็เพิ่ม ไอ ดี ไลน์สักก่อนนะฮะ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์กันสักก่อนเพื่อจะได้ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้แอดมินทางทางทาง ไอ ดี ไลน์ว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะก็นี่เลยฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วทักสติ๊กเกอร์มาหาแอดมินการซื้อและขายเหรียญ เอฟ ซี ฮะทางออนไลน์นั้นมีความจำเป็นต้องเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ กันก่อนนะฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ กันสักก่อนแล้วก็ถ่ายรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ ส่งให้แอดมินหรือหากใครที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ยังไม่เก่งนะฮะติดต่อยังไงกันเอ่ยหากท่านมีเหรียญตรงตามที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปในคลิปนี้ เอฟ ซี ก็สามารถที่จะโทรมาติดต่อสอบถามกับแอดมินช่องของป.ปลาได้ก่อนนะฮะก็ จดเบอร์โทรปอปาไว้ก่อนก็ได้ เอฟ ซี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ที่จริงเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ตัวบน เอฟ ซี เป็นเบอร์เดียวกันนะฮะหรือใครต้องการเบอร์ล่างทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเช่นเดียวกันนะฮะก็สามารถเพิ่มเลยฮะ ไอ ดี ไลน์หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ ใครดูไม่ทันช่องทางการติดต่อก็สามารถรีคลิปกลับไปดูกันได้นะฮะก็จดเบอร์โทรไว้แล้วก็ถ้าใครเพิ่มไลน์เป็นเล่นไลน์เก่งก็สามารถที่จะเพิ่มเพิ่มไลน์ช่องทางการติดต่อได้เลยนะเพิ่มอะไรก็ถ่ายรูปเหรียญของท่าน ส่งมาให้แอดมินนะแอดมินก็จะประเมินราคาราคาเหรียญให้เหมือนกับนักสะสมท่านนี้นะ เอฟ ซี ประมาณนี้แหละนะก็เพิ่ม ไอ ดี ไลน์กันสักก่อน เอฟ ซี เรามาดูเหรียญจากจังหวัดพัทลุงกันเลยนะฮะว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้างรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยนะ เอฟ ซี เท่าที่ปอป่าดูนะฮะเหรียญเด็ดเด็ดเด็ดจังหวัดพัทลุง เหรียญจากจังหวัดพัทลุงโอเคเนาะก็สวัสดีเจ้าของเหรียญเจ้าของกล่องด้วยนะฮะประมาณนี้เลยอ้าว เอฟ ซี เรามาดูเหรียญเด็ด เหรียญเด็ดตรงนี้กันก่อนเลยนะฮะเขียนมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนี่คือที่เขาเขียนมาให้ เอฟ ซี เป็นโค้ดยี่สิบห้า นะฮะโค้ดยี่สิบห้าซึ่งเป็นโค้ดหายากอันดับที่สองแล้วก็เป็นโค้ดยี่สิบหกนะฮะหายากอันดับที่สาม หลังจากนั้นก็จะเป็นโค้ดยี่สิบ เจ็ดนะฮะ เอฟ ซี หายาก อ่าโทษทีฮะ โค้ดยี่สิบห้าหายากอันดับที่สองโค้ดยี่สิบหกหายากอันดับที่สามอ่าที่หนึ่ง โค้ดยี่สิบเจ็ดหายากอันดับที่สาม แล้วก็เป็นโค้ดยี่สิบแปด หายากอันดับ สุดท้ายเลยนะฮะผลิตมากกว่าใครเพื่อนนะอย่างโค้ดยี่สิบเก้าก็หายากอันดับที่สี่ประมาณนี้แหละ นะนี่คือเหรียญห้าบาทคุดตรงหรือว่าคุดผ่า เอฟ ซี ฮะนะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าต้องสังเกตดูที่ เอฟ ซี สังเกตดูที่ตัวนกวายุพักเดี๋ยวว่าป่าจะส่องให้ดูนะ เอฟ ซี ฮะตัวที่ตัวนกวายุพักนะฮะจะเป็นเลขสองและเลขไทย อ่าโทษทีฮะไปแล้วป่าป่าเป็นเลขสองแล้วก็เลขห้าไทยนะฮะอยู่ที่ตัวนกวายุพักนะประมาณนี้แล้วปาส่องดูก่อน เอฟ ซี นะเขาระบุมาว่ามากันแบบครบโค้ดเลยโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้าปาปาดูโค้ดยี่สิบห้าก่อนนะ เอฟ ซี ดูแป๊บหนึ่งนะอ่ะ อันนี้เป็นโค้ดยี่สิบห้าจริงๆนะฮะ เอฟ ซี โค้ดยี่สิบห้าจริงๆแล้วเขาก็ระบุว่าโค้ดยี่สิบหกใช่ไหมเอาเรามาดูกันฮะ เอฟ ซี ทางบ้านอาจจะไม่รู้จักหรอกเนาะนะฮะอยู่ที่ตัวนกตัวนกวายุพักเนี่ย เอฟ ซี ครับปาตัวเองตัวปาปาเองก็ต้องส่องกล้องเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวดูคร่าวๆดูที่ตัวนกวายุพักก่อนฮะโค้ดยี่สิบหก อืมอันนี้เป็นโค้ดยี่สิบหกฮะ นะเหรียญเราเยอะตามไปเลย เอฟ ซี ฮะนะ โค้ดยี่สิบเจ็ด ครับ เอฟ ซี ฮะโค้ดยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้น โค้ดยี่สิบแปดถูกต้องฮะ โค้ดนี้เป็นโค้ดยี่สิบเก้าก็ถือว่ามากันแบบครบชุดเลยนะฮะสำหรับเหรียญห้าบาทคุดตรง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแฝงด้วย เลขโค้ดนะฮะครบทั้งห้าปีพศเลยเราได้รับกันมาหนึ่งชุดเลยนะฮะ เอฟ ซี เนี่ยนะใครที่มีก็ติดต่อมาปะปารับซื้อทั้งหมดฮะนะปะปารับซื้อทั้งหมดเลย นะฮะปะปารับซื้อจริงๆหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู มาดูตรงนี้กันต่อเลยนะมีรายการโอ้โหมีเหรียญเด็ดๆเยอะๆเลยเนี่ย นะฮะ หลังจากนั้นมาดูตรงนี้เป็นเหรียญอ๋อ อันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทสมัยรัชกาลที่ ที่เก้า เอฟ ซี เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย นะฮะ ใครที่มีก็ติดต่อมาแล้วกันนะฮะปอปารับซื้อ ปอปารับซื้อใครที่มี ถือว่าเป็นเหรียญเป็นอีกเหรียญหนึ่งบาทอีกปีหนึ่งพศหนึ่ง เอฟ ซี ที่นักสะสมเขายังตามเก็บสะสมกันอยู่นะฮะสำหรับเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้ากันโอเคเนาะใครที่มีก็ติดต่อมาให้ เอฟ ซี นะฮะปอปาจะวางไว้เพราะรู้สึกว่าเหรียญเราเข้าเข้ามาเยอะเลยกล่องนี้นะฮะคลิปวิดีโอจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อมา เอฟ ซี ก็ให้ดูเหรียญ นะฮะหยิบได้มาเลยเนาะมาดูชุดนี้กัน นะฮะนี่คือเหรียญ สมัยรัชกาลที่ห้า เอฟ ซี ฮะอันนี้เจาะรูมานะเจาะรูมาก็เจาะรูไม่ทะลุด้วยใช่ไหมเอ่ย <laughs> เอฟ ซี อันนี้คือเหรียญรห้าตราแผ่นดินนะฮะปอปาจะปาดถุงออกให้เลยปอปาใส่ถุงมือจะเปิดยากใช่ไหมมาถึงมือปอปาแล้วไม่เป็นอะไรฮะเราได้ตรวจสอบเหรียญกันไปด้วยนะฮะ เอฟ ซี ตรงนี้จะเป็นเหรียญ รห้าตราแผ่นดินนะฮะ ได้กันมาหนึ่งเหรียญสองเหรียญสภาพผ่านการใช้งานฮะนะสามเหรียญอ่าทับเลย เอฟ ซี เนาะแล้วก็ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ นะฮะ เราได้กันมาหกเหรียญ เอฟ ซี ฮะเหรียญรห้าตราแผ่นดิน นะฮะเป็นสภาพผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยนะฮะโอเคเนาะใครที่มีก็สามารถติดต่อมานะสำหรับเหรียญรห้าตราแผ่นดินปอปารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะนะขอให้เป็นเหรียญแท้เหรียญนี้ก็ต้องดูด้วยนะ เอฟ ซี ปอปาจะต้องส่องกล้องดูด้วยเพราะว่าเหรียญนู้นเนี่ยมีเนื้อแปลกๆนะฮะทั้งขอบทั้งอะไรเขาก็ไม่ค่อยจะได้ก็ก็น่าจะเป็นเหรียญที่น่าจะถูกปลอมมาประมาณนั่นแหละเสียจากจากรุ่นอ๋อตอนแรกๆสมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหมอืมนะฮะเดี๋ยวป้าจะตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง นะเจ้าของเหรียญท่านนี้ก็เคยส่งมานะก็ส่งมาประจำ นะก็ส่งเหรียญมาให้กับช่องของป้าปามาประจำเนาะอ่ะประมาณนี้เลยนะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าปา เดี๋ยวปาก็จะไปตรวจดูทีหลังนะ เอฟ ซี ปาปาอยากให้ เอฟ ซี ได้ดูเหรียญกันทั้งหมดเลยนะฮะประมาณนี้แหละเนาะเออว่าอยู่ในเครือข่ายของเหรียญอ่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะพอมารุ่นหลังๆเนี่ยปาปามีตัวอย่างเยอะ เอฟ ซี ฮะนะมีทั้งเนื้ออ่าคล้ายๆเนื้อสีเหลืองๆนิดๆอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวค่อยตรวจสอบกันนี้เราได้กันมาฮะเหรียญรอห้าตราแผ่นดินนะฮะ ได้มาประมาณสักเออ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณหกเหรียญนะ เอฟ ซี นะฮะนะได้กันมาประมาณหกเหรียญเนาะอ่ะใครที่มีนะ เอฟ ซี ฮะเหรียญรอห้าตราแผ่นดินก็สามารถติดต่อช่องของป้าป่ามานะเขาติดต่อช่องของป้าป่ามาเนาะป้าป่ารับซื้อทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ ไม่ผ่านการใช้งานกันเลยทีเดียวเอาละ เอฟ ซี นี่รายการที่สามผ่านพ้นไปนะใครมีเหรียญแบบนี้ป้าป่ารับซื้อหลังจากนั้น มาดูกันต่อเลย เอฟ ซี โอ้โหนักสะสมคนนี้เขาหาเหรียญเก่งนะเออนะเขาระดับมืออาชีพเลยมั้งเนี่ย เอฟ ซี นะฮะได้กันมาเยอะเลยคาดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะยาวพอสมควรป้าปาขออนุญาตปาดอย่างนี้เลย เอฟ ซี นะฮะนะเดี๋ยวค่อยๆว่ากันเนาะอืมถึงมือป้าปาแล้ว นะป้าปารีบเปิดให้ดูเลย เหรียญเด็ดมากันสามชุดแล้วเรามาดูชิ้นต่อมา เอฟ ซี โอ้โห เอฟ ซี อันนี้คือเหรียญเด็ดกันล้วนๆเลยป้าปาเปิดให้จบทีเดียวก่อนนะฮะเปิดให้จบเลยตรงนี้ก็ยังคงเป็นเหรียญรอห้าอยู่ใน เอฟ ซี นะยังเป็นเหรียญรอห้าอยู่ได้กันมาหลายเหรียญเลยเห็นไหมเออนะฮะ เราดูชิ้นต่อมา เอฟ ซี ดูชนิดราคาตรงนี้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นเหรียญสลึง รอห้าตราแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะ เหรียญสลึงรอห้าตราแผ่นดินได้กันมาหลายเหรียญเลยเห็นไหมเนี่ยเอออ่ะหนึ่งเหรียญสองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ เอฟ ซี ได้กันมาสี่เหรียญเลยสำหรับเหรียญสลึงรอห้าตราแผ่นดินก็เป็นเหรียญ สลึงรู้สึกว่าจะเป็นรอสอด้วยนะฮะก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรเอ่ยมีรอสอหนึ่งสองหกใช่ไหมฮะอืมหนึ่งสองหก รู้สึกเป็นรอสอหมดเลยใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่ เอฟ ซี ฮะนะเดี๋ยวปาให้ดูดีกว่าเนาะอ่ะทั้งสี่เหรียญเป็นรอสออะไรกันบ้าง อันนี้เป็นรอสอหนึ่งสองเจ็ด เอฟ ซี แล้วสองกล้องเห็นไหมเอ่ย มือปาปาบังใช่ไหมเออโอ้เหรียญเด็ดทั้งนั้นเลยนะ เอฟ ซี อันนี้เป็นรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะเอาวางไว้เดี๋ยวปาส่องกล้องเล็กให้ดูดีกว่าปาปาจะจะได้เห็นชัดๆนะ เอฟ ซี นี่เป็นรอสอหนึ่งหนึ่งสองสาม เอฟ ซี เป็นรอสอหนึ่งสองสามนะ อันนี้เป็นรอสอหนึ่งสองหก มาดูเหรียญสุดท้าย อันนี้น่าจะเป็นรศหนึ่งสองห้า เอฟ ซี เหรียญสลึงหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินวันนี้น่าจะได้กันมาครบชุดเลยก็เป็นสลึงรอห้าตราแผ่นดินแต่ว่าเป็นแผ่นดินขนาดย่อขนาดเล็กนะฮะนะเขาก็ผลิตออกมาอยู่ในชุดของเหรียญ หนึ่งบาทรอห้าตราแผ่นดินนะแต่ว่าสลึงหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นเป็นตาแผ่นดินขนาดเล็กเดี๋ยวปากขยับกล้องก่อนเอฟกล้องดินนะฮะ เออประมาณนี้แหละนะเนาะอ่ะหลังจากนั้นวันนี้มากันครบเลยนะ เอฟ ซี ฮะนะเหรียญรอห้าตาแผ่นดินเนี่ยได้มาทั้งชนิดราคาบาทหนึ่งสลึงหนึ่งแล้วก็ได้เฟืองหนึ่งมาด้วยใน เอฟ ซี เนี่ย วันนี้มากันแบบครบชุดเลย นะฮะนี่เหรียญเฟืองหนึ่งนะ เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กรองมาอย่างนี้เลย เอฟ ซี ฮะก็บาทหนึ่งสลึงหนึ่ง แล้วก็เฟืองหนึ่งรอห้าตราแผ่นดิน นี่ได้เฟืองมากันหนึ่งเหรียญสองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ได้กันมาห้าเหรียญกันเลยทีเดียว เอฟ ซี ฮะโอ้โหนะอืมเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะแต่ว่าเอ่อ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะ เอฟ ซี นะฮะพูดถึงว่าน่าเก็บสะสม โอเคเนาะวันนี้เราได้กันมาหลายเหรียญเลย เอฟ ซี ฮะเนาะอืมประมาณนี้หลังจากนั้น นะฮะก็มาดูเหรียญชุดต่อมาเลยอันนี้ก็จะเป็น เหรียญรอห้าเหมือนกันนะ เอฟ ซี น่าจับตามองน่าสนใจนะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญชนิดราคาสลึง นับดาวนะฮะ เอฟ ซี เหรียญนับดาวเห็นไหมแล้วก็จะเป็นราคาสลึง ราคาเฟืองเขาจะตั้งคล้ายๆกันให้ เอฟ ซี นะแต่ว่าเขาผลิตออกมาครั้งแรกเลยเนี่ยจะเป็นเหรียญสลึงนับดาว นึกออกไหมฮะอืมนี่เหรียญสลึงหนึ่ง นะฮะเนื้อเงินเช่นเดียวกันนับดาวส่วนเหรียญสลึงหนึ่งรุ่นเนี่ยก็ด้านหลังเขาจะเป็นตาฉัตรนะฮะนะตาฉัตรส่วนตรงนี้เป็นตาแผ่นดินผลิตออกมาครั้งแรกเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีบาทหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวปานำให้ครบชุดให้ดูแล้วกันยามว่างนะฮะอ่ะนี่เลย เอฟ ซี ฮะด้านด้านหน้าส่วนตรงนี้เป็นด้านหลังนะเออช้างยืนอยู่กลางกงจักรอันนี้เป็นชนิดราคาเหรียญเฟืองนับดาวนะฮะนะเหรียญเฟืองนับดาวหรือว่าเหรียญเฟืองฉัตรประมาณนั้นแหละก็เป็นเหรียญเอาตัวทีเหรียญสลึงเหรียญสลึงฉัตรนะฮะ <laughs> แล้วก็เหรียญนับดาวเอ่ออ้อเหรียญเหรียญเหรียญฉัตรเหรียญเฟืองฉัตร เอฟ ซี จะงงเนาะเออที่จริงเหรียญเฟืองนี่เขาเขา เขามีขนาดซึ่งเล็กมากนะ เอฟ ซี นะถ้าเหรียญเฟืองเนี่ยเขาจะนับดาวดวงหนึ่งนะเห็นไหมด้านบน นะฮะสลึงหนึ่งนี้นับดาวสองดวงมีอยู่ด้านบนกับด้านล่างประมาณนี้แหละ สภาพผ่านการใช้งานมาก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหน่าเก็บสะสมนะฮะ เอฟ ซี น่าเก็บสะสมโอเคเนาะ ถ้าเรารายละเอียดค่อนข้างจะนานเลยเหรียญเราห้าตาแผ่นดินนะฮะต้องเอาไว้เวลาปอปาว่างๆแล้วก็ไปทำไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวว่าปอปาจะหาเวลาไลฟ์สดแล้วก็คอยติดตามชมแล้วกันนะ เอฟ ซี มาดูชิ้นสุดท้ายสำหรับกล่องเหรียญเหรียญเด็ดเด็ดเด็ดจากจังหวัดพัทลุงนะ เอฟ ซี มาดูกล่องสุดท้ายกันอันนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยอันนี้น่าจะเป็นเหรียญของรัชกาลที่หกแล้วล่ะนะน่าจะเป็นเหรียญของรัชกาลที่หกกันแล้วล่ะเดี๋ยวดันออกไปนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรน้องมองเห็นอยู่เนาะอ่ะตรงนี้จะเป็นเหรียญรัชกาลที่หกกันแล้วล่ะ เอฟ ซี ดูสิว่า จะมีชนิดราคาราคาเท่าไหร่กันบ้างเนี่ยนะ ดึงออกมาเลยดึงออกมาเลย เอฟ ซี ครับวันนี้ไปกันเบาๆเนาะปอปาเสียงอ่าไม่ค่อยจะคมชัดเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะปาทำเทปทำเทปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะใช้เสียงไปเยอะเออประมาณนั้นแหละ เอฟ ซี รู้สึกว่าจะได้จะมาเหรียญ เหรียญสลึงสมัยรัชกาลที่หกนะฮะ เอฟ ซี ก็จะได้กันมาหลายเหรียญเลยนะอ้าว นี่เหรียญสมัยรัชกาลที่หก เอฟ ซี เป็นเหรียญอ๋อ ช้างสามเสียนนะฮะ อันนี้ได้ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะฮะเรามาดูกันต่อเลย อันนี้เป็นปีพศสองพันสี่ร้อย หกสิบสองเฮ้ยเกาะถุงมือปลาสองพันสี่ร้อยหกสิบสองนะฮะมาดูเหรียญต่อมานะ เออนักสะสมท่านนี้เขาหาเหรียญเก่งนะมืออาชีพเลย อันนี้เป็นปีสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ต่อมา เอฟ ซี ฮะเขาเกาะถุงมือปลาปลาค่อยๆจับ อันนี้เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยน่าจะเป็นอ่าหกสิบเจ็ดนะฮะ ต่อมา เอฟ ซี เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยน่าจะเป็นหกสิบสองนะฮะเหรียญนี้ใช่ไหมเอ่ยไฟไม่ค่อยคมชัดนะ เอฟ ซี เนาะหกสิบสองอู้ได้กันมาเยอะเลยนะฮะ เอฟ ซี ผ่านการใช้งานก็จริงนะฮะอันนี้ก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หกสิบสองนี่ก็จะหาพบเจอได้ง่ายกว่าปีอื่นนึกออกไหมฮะนะ อันนี้ก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองเช่นเดียวกันเห็นไหม เอฟ ซี นะเขาจะหาพบเจอได้ง่ายนะ อันนี้เป็นปีห้าแปด สองสี่ห้าแปด ห้าแปดนี่ก็พบเจอไม่เชิงง่ายนักนะ เอฟ ซี จะง่ายที่สุดก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองนะ เอฟ ซี แบบเหรียญทุนนี้มีสองบล็อกนะฮะ ถ้าบล็อกธรรมดาอย่างเงี้ยหาพบเจอได้ง่ายนะฮะ จะมีอยู่อยู่บล็อกหนึ่งก็คือบล็อกมีจุด นะฮะ บล็อกมีจุดในปีหกเจ็ดปะปาเรียงก่อนปะปาดูก่อนว่าปีหกสองมีจุดไหมเอ่ยนะเดี๋ยวปาดูก่อนเนาะ นะปะปาดูให้ นี่ก็ปีปีหกสองอันนี้ก็ไม่มีจุดนะฮะ อันนี้เป็นปีหกสองเช่นเดียวกัน ไม่มีจุดนะฮะ อันนี้ปีหกสองต้องดูด้านหน้าก็จะคมชัดนะฮะอันนี้ก็ไม่มีจุดเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้เป็นปี สองพันสี่ร้อยอันนี้หกสิบเจ็ดนะฮะหกสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นปีพศหกสิบแปดไม่ไม่ไม่เกี่ยวกัน เอฟ ซี นะฮะไม่เกี่ยวกัน แล้วก็มาดูปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ก็ไม่มีจุดนะฮะนะเหรียญนี้ก็ไม่มีจุดเช่นเดียวกัน เขาติดถุงมือปอปานะฮะ เอฟ ซี อันนี้เป็นปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด สรุปแล้ว เอฟ ซี เราได้กันมาแบบหลายเหรียญเลยนะฮะรวบรวมแล้วเนี่ยอืมสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณสิบเหรียญ เอฟ ซี สำหรับเหรียญเหรียญสลึงนะฮะเหรียญหนึ่งสลึงรัชกาลที่หกนะสมัย รัชกาลที่ที่ห้าเนี่ยยังใช้คำว่า สลึงหนึ่ง นะฮะก็พอมารัชกาลที่หกเนี่ยใช้คำว่าหนึ่งสลึงแล้วล่ะนะอ่ะเราได้กันมาหนึ่งสลึงรัชกาลที่หกโอ้โหสิบเหรียญเลย เอฟ ซี ฮะนะหลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็น ปอปาปาดออกเลยดีกว่าถึงมือปอปาแล้วเนาะปอปาปาดออกให้ดูกันดีกว่าเป็นรายการสุดท้ายแล้ว เอฟ ซี ฮะรายการสุดท้ายสำหรับมาเปิดกล่อง ดูเหรียญเด็ดเด็ดเด็ดจากจังหวัดพัทลุงนะ เอฟ ซี โอเคเนาะ สองเหรียญนี้ เป็นเหรียญสองสลึงนะ เอฟ ซี สองสลึงสมัยรัชกาลที่หกนะเราได้กันมาสองเหรียญอันนี้เป็นปีอะไรกันเอ่ย นะเหรียญรัชกาลที่หกที่จะมีหนึ่งสลึงสองสลึงแล้วก็หนึ่งบาทนะฮะช้างสามเสียนเนี่ย ในปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดนะฮะ มาดูตรงนี้สิ อ่า เอฟ ซี ฮะอันนี้หายาก นะพูดถึงเหรียญสองสลึงนี่หายากกว่ากว่าเหรียญอื่นๆปีอื่นๆเลยนะฮะ สำหรับ สองสลึงมีจุด เอฟ ซี จะเห็นนะว่าสองสลึงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองเนี่ย เห็นไหมฮะด้านหน้าเขาจะมีจุดตรงนี้บล็อกมีจุดนี่หายากนะฮะบล็อกนี้หายากกว่าบล็อกธรรมดาก็ปะปาเคยทำคลิปวิดีโอให้ดูแล้วก็ใช่ไหมเออนั่นแหละนะฮะด้านหน้าจะมีจุดข้างรอเรือข้างบ่า นะฮะส่วนด้านหลังก็จะมีอยู่ที่อใกล้ถอสันฐานเห็นไหมเอ่ยประมาณนี้แหละ เอฟ ซี โอเคเนาะ เอฟ ซี นี่คือการ เปิดกล่องนะฮะเปิดกล่องรับซื้อเหรียญ เปิดกล่องรับซื้อเหรียญก็รู้สึกว่ากล่องนี้จะส่งมาจากอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะก็เป็น เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่เคยส่งเหรียญช่องของป่ากันมาเรื่อยๆนะเขาเวลาเข้ามาครั้งหนึ่งเขาจะมีเหรียญเด็ดติดมาค่อนข้างตลอดเลยนะใครมีเหรียญแบบนี้ ก็สามารถติดต่อช่องของปอปามานะนะปอปาให้ดูเบอร์โทรให้ให้ดู ไอ ดี ไลน์ใช่ไหมเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะก็สามารถเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญของท่านส่งให้แอดมินทางไลน์นะฮะนะเดี๋ยวแอดมินก็จะประเมินราคาคร่าวๆ ประเมินราคาคร่าวๆให้หลังจากนั้นถ้าคุณตกลงขายเดี๋ยวเขาก็จะมอบที่อยู่ให้ท่านท่านก็ส่งเหรียญมาจากเหมือนกับนักสะสมท่านนี้จากจังหวัดพัทลุงแล้วก็มีอีกหลายๆจังหวัดที่ส่งของให้กับช่องของปานะ เอฟ ซี โอเคเนาะ ก่อนจากกันไปเสียก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์หากท่านต้องการติดตาม ช่อง YouTube ปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ เอฟ ซี ฮะคลิปนี้ สวัสดีครับ